สวัสดียามเช้า Good Morning เป็นกิจวัตรประจำวันทุกเช้าไปแล้วครับ ตื่นมาก็จะเปิดหน้าต่างดูวิวก่อน วันนี้ ฝนตกเป็นพายุ ที่ใหญ่ที่สุดในรอบ10 ปีครับ เข้า แต่กรุงเทพเราโดนแค่ห่างๆ โชคดีมากนะครับ เสร็จแล้วก็จะเดิน ไปหยิบอาหาร ข้างนอกนะครับ จะมี โต๊ะมาวางไว้ให้อย่างนี้นะฮะเราก็หยิบอาหารเข้ามา ทานกันในห้องนะครับ ครับดู ว่างๆเราก็ adapt ของใช้นะฮะ เป็นพวก ถาดกล่องอาหาร เราก็เก็บไว้นำมาใช้นะครับ ครับอาหารเช้าของเราในวันนี้เป็นวัน ครบรอบ1 อาทิตย์แล้วฮะมาอยู่นี่ได้7 วันแล้วครับ นี่นะเพื่อนๆก็ส่งเสบียง กลังกันมาให้เพียบ ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเพื่อนบ้านกันนะฮะตื่นกันหรือยังวันนี้วันเสาร์นะครับ วันที่7ที่8นะฮะไม่ตื่นแล้วฮะ เสร็จแล้วที่ผมก็จะไปเปิดฟังรายการวิทยุคลื่น 99 FM แล้วก็ชมรถ วิ่งไปวิ่งมา มีรถสปอร์ตวิ่งทุกวันฮะ ก็ได้ดูรถสวยๆ โชคดีที่อยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นวิว ป้ายโฆษณา เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมอาหารเช้านี่ครับเป็นโยเกิร์ต ใส่น้ำผึ้ง มีบลูเบอร์รี่โรยนิดหน่อย ก็ได้จากเพื่อนบ้านนะครับคุณนารีนฮันส์เอาให้ มีกล้วย พออิ่มข้าวเช้าแล้วเราก็มาทำความสะอาดห้องจัดเตียงเป็นแม่บ้านกัน ก็ไม่นานครับแป๊บเดียว ห้องเล็ก นะครับเราก็ ต้องทำเพื่อสุขอนามัย ของครอบครัว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆทำ เสร็จแล้วเราก็เอาไปวาง ขยะ รวมๆกันนะฮะแล้วก็เอาไปวางไว้หน้าห้อง นี่ฮะเราก็มีได้แค่นี้ครับบริเวณเสร็จแล้วเราก็ ล้างจาน แล้วก็มานั่งดื่มกาแฟชมวิวกัน นี่คือภาคเช้าครับกิจกรรมภาคเช้าของเรา